กล่าวสวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เต้คุงก็จะมานำเสนอใน topic ที่ว่าทำดีใครๆก็ทำได้นะครับ แต่การละชั่วนั้น ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ การทำดีเนี่ยในสังคมเพื่อนมนุษย์ ใครๆเขาก็ทำได้ แต่การละเว้นบาปอกุศลเนี่ยนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็ให้อยู่ในทางสายกลางก็ได้นะครับ ก็ไม่มีดีไม่มีชั่วนะครับกระผมเองก็พยายามแก้ไขดัดแปลงตนเองอยู่นะครับ ก็นอกจากพระอรหันต์นั่นแหละครับ ถึงจะเหนือดีเหนือชั่วนะครับอลองไปสอบถามพ่อแม่ครูอาจารย์ดูนะครับ โอเคครับ ฝากไปเท่านี้แล้วกันนะครับทำดีใครๆก็ทำได้ แต่การละบาปนั้นมันไม่ง่ายนะครับ โอเคครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้เต้คุงสวัสดีครับ บ๊ายบาย